สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
Okay.
ผู้ติดเชื้อ HIV มีเฮ เมื่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชี้ขาดไม่ต้องส่งผลใบตรวจเชื้อ HIV ก่อนสมัครเข้าทำงานครับ นายวสันต์ ภัยหลีกลี้กรรมการกสม.บอกว่านั่นเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลด้วยความต่างในสภาพทางกายหรือสุขภาพจะกระทำมิได้ซึ่งรวมถึงสิทธิของทุกคนในการหาเลี้ยงชีพอย่างเสรีกสม.จึงแจ้งสมาคมโรงพยาบาลเอกชนไม่ให้ตรวจหาเชื้อ HIV ให้กับบริษัทเอกชนเพื่อประกอบการพิจารณารับคนเข้าทำงานครับนี่นะครับเป็นผลงานการร้องเรียนของมูลนิธิศูนย์คุ้มครองสิทธิด้านเอดส์ครับ เหตุโกดังพลุระเบิดที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสผ่านไปเกือบครึ่งเดือนแต่ความเดือดร้อนของชาวบ้านยังไม่จบครับแชร์ไปทั่วโซเชียลชาวบ้านงุนงงกับการเยียวยาผู้ประสบภัยของอบต.มูโนะงุนงงกับการมอบเงินที่ไม่สมเหตุสมผลคนในได้เยอะคนไกลก็ได้เงินคนนอกได้น้อยบางคนไม่ได้หลายหน่วยงานกำลังระดมกำลังไปซ่อมแซมบ้านอบต.มูโนะใช้หลักเกณฑ์อะไรในการเลือกผู้ที่สมควรได้รับเงินเยียวยาครับ
Okay.
เห็นหน้าตาพี่ฤทธิ์ลือชาดารานักแสดงมีหนวดหน้าตาดุดุมักแสดงบทดาวร้ายทำให้หลายคนคิดไปว่าเป็นผู้ที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เจ้าชู้คิดอย่างนี้ผิดครับดร.ฤทธิ์ลือชาเป็นชาวไทยมุสลิมเคร่งมากครับฉลองวันเกิดครบ 78 ปีเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2566 เพื่อนทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดแบบไร้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
รักษาสุขภาพสิสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด ยากดีมีจน เดี๋ยวนี้ไม่สำคัญแล้วถ้าวัยนี้นะ ขอให้ดูแลสุขภาพ ให้ดี ออกกำลังและกินแต่ของดีๆพักผ่อนให้เพียงพอ
ส่วนไทยพุทธยังไม่สายนะครับงดเหล้าเข้าพรรษาดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจครับ ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานคุณบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและคุณไดสุโกะมุราคามิผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามไดกินเซลจำกัดร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการพัฒนาฝีมือแรงงานช่างเครื่องปรับอากาศโดยสาระสำคัญนะครับคือการฝึกทักษะที่ทันต่อเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงของโลกมุ่งเน้นการลดภาวะโลกร้อนครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศนะคะ เรียกว่าให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะที่เราเขาเรียกว่าระบบกู้คืนสารทำความเย็นนะคะสำหรับเครื่องปรับอากาศ
สารทำความเย็นในเครื่องปรับอากาศที่ถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมจึงต้องฝึกช่างให้มีความรู้ความสามารถนำสารทำความเย็นไปทำลายหรือรีไซเคิลให้ถูกวิธีโดยสยามไดกินจะสนับสนุนอุปกรณ์ฝึกการติดตั้งและกู้คืนสารทำความเย็น
บูรณาการเนี่ยทำเริ่มต้นอยู่ใน 4 จังหวัดก่อนนะคะ ก็คือมีสมุทรปราการ ปทุมธานี ชลบุรี แล้วก็นครราชสีมา เบื้องต้นก็คือจังหวัดละ 1 รุ่น รุ่นละ 20 คน รวมเป็น 80 คน
ช่วงถามแรงตอบแรงฝึกก็ฝึกให้ฟรีอุปกรณ์ก็มอบให้ฟรีใช้ได้กับแอร์ทุกยี่ห้อแล้วอย่างนี้สยามไดกินได้อะไรจากงานนี้ครับ
To provide the service even after the service as through the maintenance.
แล้วก็จริงๆแล้วในอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศอะค่ะเราไม่ใช่แค่ขายแล้วก็ติดตั้งแล้วก็จบนะคะเราจะมีเรื่องของบริการหลังการขายอะไรต่างๆค่ะซึ่งการจัดอบรมช่างเหล่านี้ค่ะก็ทำให้ช่างเราเนี่ยมีฝีมือที่ดีมากขึ้นนะคะก็จะช่วยเราในเรื่องของประสิทธิภาพบริการหลังการขายการซ่อมบำรุงสินค้าค่ะ
หนุ่มใหญ่มาดเท่ช่วยลดโลกร้อนเป็นเรื่องของทุกคนไดกินแอร์ก็มีส่วนช่วยทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน